บรรยากาศวันนี้นะครับผม โอ้โหอากาศดีครับ ดูท่าทางน่าจะร้อนน่าดู ดูคนเยอะใช่ย่อยนะ พูดเล่นไป บรรยากาศวันนี้ วัดเขาพระครับ ก็ถือว่าไม่มีแดดนะ กำลังเย็นสบาย มีเพื่อนนักตกปลามากมายฮะ ดูดิ ลมพัดโคตรเย็น บรรยากาศก็ถือว่าดีนะ เต็มสิบ แปดแล้วกัน แรงไปนิดนึง ลมเบากว่านี้นะครับโอเค ก็เช่นเคยฮะ Lens Fishing เทคนิค ใครอยากให้รีวิวเหยื่อก็ส่งมาให้ดูได้นะครับ สำหรับวันนี้ ก็เราดูซิว่าเราจะมีผลงานไหม บรรยากาศวันนี้ก็ถือว่าดี มีวันอาทิตย์ที่นานๆนักตกปลามาค่อนข้างเยอะนะ แถวนี้มามากันที่วัดเขาพระ แม่น้ำเอ้ยเขื่อนป่าสักสิวะเออถูกแล้ว ก็ถือว่าลมแรงฮะ ก็ ต้องวัดกันยาวๆ เดี๋ยววันนี้ จะพยายามหาคลิปเด็ดๆให้ดูนะครับ ก็ติดตามชมกันไว้ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง พวกนายอยู่ที่นี่ร้อนไหม วันนี้เราก็อยู่กันที่เขื่อนป่าสักนะครับ ชายเขื่อนของเรา อากาศตอนเย็นนะ มาตกปลาที่เขื่อนป่าสักแล้วก็อย่าลืมแวะมาที่นี่ฮะโอ้แล้วคุณจะเจอเพื่อนเต็มไปหมดเลยครับเพื่อนเราทั้งนั้นเลย เฮ้ย นายมานี่หน่อยดิ มานี่หน่อยมานี่หน่อยเฮ้ยมานี่หน่อย โอ้เพื่อนไม่ เพื่อนไม่อยากคุยกับเรา I'm sorry ทักทายพวกนายไม่ได้อีกแล้วเพราะพวกนายเดินจากเราไป ชีวิตอันน่าเศร้า อากาศตอนเย็นก็จะสวยดีฮะ ถือว่าอากาศดีมากครับที่นี่ลมพัดแต่ปีนี้ ปกติเนี่ยเดือน สิงหาเนี่ยน้ำต้องเต็มเขื่อนนะฮะ ใครรู้ว่านี่นกอะไรครับ โอ้เยอะมาก ที่เขื่อนป่าสักนะฮะ